สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมพบกับรายการกุญแจสู่โลกการเงิน กับผมหฤษฎ์ วโชติรุ่งเรือง รายการกุญแจสู่โลกการเงินเป็นรายการที่จะนำเสนอสาระความรู้ด้านการเงินการลงทุนที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องกองทุน Hedge Fund มีคนจำนวนมากให้ความสนใจและพูดถึงกันอยู่บ่อยครั้ง และในขณะเดียวกันก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งนั้น ก็ยังเข้าใจในเรื่องกองทุน Hedge Fund นั้นในทางที่ผิด และเราก็จะมาตามกันด้วยการลงทุนในกองทุน แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ในวันนี้เราจะพูดคุยกันกับอาจารย์ธนพัฒน์ธนิชนนท์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรด้านการลงทุนของ Wealth Formation Academy ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณหฤษฎ์สวัสดีครับคุณผู้ชม
อาจารย์ครับ ในช่วงหลายต่อหลายครั้งที่เราได้คุยกันนะครับ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เรายังไม่ได้คุยกันนั่นคือเรื่องของกองทุน Hedge Fund เท็จจริงนั้นกองทุน Hedge Fund นี้มันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
กองทุน Hedge Fund นะครับถ้าแปลตรงตัวแปลว่ากองทุนรวมป้องกันความเสี่ยงนะครับ ขอเล่าที่มาที่ไปนิดนึงนะครับการที่ได้ชื่อว่าเป็นกองทุนรวมป้องกันความเสี่ยงเนี่ยเพราะว่าเมื่อในอดีตประมาณสักปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับมีนักเขียนเกี่ยวกับด้านการเงินคนหนึ่งชื่อคุณอัลเฟรดโจน
ครับ
นะครับเขามองว่าต่อให้เราเนี่ยเลือกหุ้นดีขนาดไหนแต่ในภาวะที่ตลาดหุ้นตกต่ำเราก็ยังจะขาดทุนได้
ครับ ครับ
จะมีกลยุทธ์หรือวิธีการไหนบ้างไหมซึ่งจะช่วยป้องกันความเสี่ยงจากตรงนี้
ครับ
นะครับดังนั้นเขาก็เลยคิดวิธีที่จะ ซื้อหุ้น แล้วก็ขายหุ้นไปพร้อมกัน เพราะเวลาที่ตลาดหุ้นกำลังขึ้น
ครับ
ตัวหุ้นที่เราซื้อก็จะได้กำไรส่วนตัวที่เราขายหุ้นก็จะขาดทุนเรียกว่า balance กันไป
ครับ
แต่เวลาที่ตลาดหุ้นตกนะครับตัวหุ้นก็จะขาดทุน ที่เราซื้อก็จะขาดทุนแต่ตัวที่เราขาย
ครับ
short ไว้ก็จะกำไรเรียกว่ารักษาสถานะของมันอยู่ได้อันนี้เป็นที่มาที่ไปของจุดเริ่มต้นเลยของกองทุนรวมป้องกันความเสี่ยง
ครับ
หรือเรียกว่า hedge fund
แล้วกองทุน Hedge Fund หรือกองทุนป้องกันความเสี่ยง ก็ยังมีคนอีกจำนวนมากนะครับอาจารย์เข้าใจในทางที่แบบผิดๆถูกๆ เท็จจริงนั้นมันเป็นยังไงฮะ
คือปัจจุบันนี้นะครับ hedge fund เนี่ยมีวิวัฒนาการแตกต่างมาจากในอดีตเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
จากเดิมเนี่ยที่ใช้เพียงการป้องกันความเสี่ยงเพียงอย่างเดียว
ครับ
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้การลงทุนของ hedge fund เนี่ย จะพยายามหาโอกาสทำกำไรในทุกสภาวะด้วยกลยุทธ์ที่หลากหลายซึ่งอันนี้จะแตกต่างจากกองทุนรวมทั่วไปค่อนข้างมากนะครับแต่การที่
ครับ
hedge fund เนี่ยมีความหลากหลายมากแล้วก็ อาจจะถูกควบคุมในเรื่องกฎเกณฑ์เนี่ยน้อย
ครับ
คนก็เลยมองว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะ hedge fund เป็นตัวปั่นเงินเป็นตัวสร้างวิกฤตแต่จริงๆแล้วการลงทุนใน hedge fund เนี่ยก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบด้วยกัน
ครับ
ซึ่ง บางแบบถ้าคนเข้าใจมันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อการลงทุนก็เป็นได้
ครับ
นะครับ
แล้วในลักษณะรูปแบบต่างๆของกองทุน hedge fund เนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงฮะ
สิ่งที่กองทุน hedge fund เนี่ยแตกต่างจากกองทุนรวมอื่นๆนะครับและทำให้หลายคนมองว่าโอ้ยถ้าลงทุนกับ
ครับ
hedge fund อาจจะได้ผลตอบแทนสูงมากๆนะครับเพราะเขามีเครื่องมือที่มันแตกต่างจากกองทุนทั่วไปเนี่ย
ครับ
หลายประการด้วยกัน อันแรกนะครับคือเรื่องของ leverage หรือพูดนี้เป็นภาษาทั่วๆไปก็คือการสามารถกู้เงินมาลงทุนได้
ครับ
อันนี้กองทุนปกติเขาไม่อนุญาตให้เราจะกู้เงินจากใครมาลงทุนได้นะครับการที่ hedge fund จำนวนมากเนี่ยสามารถกู้เงินมาลงทุนได้แปลว่าด้วยอัตราผลตอบแทนที่ทำได้เท่ากัน เขาจะทำเรียกว่า return เนี่ย
ครับ
ได้สูงกว่ากองทุนปกติ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับตัวที่สองกองทุนปกติจะไม่อนุญาตให้มีการ short หุ้น
ครับ
short หุ้นคือการยืมหุ้นคนอื่นมาขาย
ครับ
แล้วค่อยกลับมาซื้อในราคาต่ำๆแต่การ
ครับ
short หุ้นหรือ short position เป็นกลยุทธ์ที่ hedge fund ทำกันได้อย่างปกติ
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่หุ้นตก hedge fund จึงสามารถทำกำไรได้
ครับ
นะครับอันที่สามก็คือ hedge fund เนี่ยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการลงทุน
ครับ
นะครับดังนั้นส่วนหนึ่ง hedge fund ก็มักจะใช้ตราสารอนุพันธ์หรือพวก derivative มาใช้ในการลงทุนอย่างเช่น future
ครับ
forward swap option
ครับ
ใช้สิ่งต่างๆพวกนี้มาผสมกันทำให้ hedge fund เองเรียกว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรได้ในทุกสภาวะ
ครับ แล้วข้อดีของกองทุน hedge fund เนี่ยมันแตกต่างจากกองทุนรวมยังไงครับอาจารย์
คือเนื่องจากการที่เขาไม่มีข้อจำกัดในการลงทุนหรือมีน้อยมากๆนะครับไม่ถูกควบคุมด้วยกฎเกณฑ์ใดๆ
ครับ ครับ
ดังนั้น hedge fund จะมองหาโอกาสอยู่ตลอดเวลาที่ไหนที่มีโอกาสแล้วมองว่ามันเป็นสิ่งที่จุดที่จะเข้าไปหากำไรได้ hedge fund จะเข้าไปในจุดนั้น
ครับ
เรียกว่าความหลากหลายเนี่ยจะมีมากกว่านะครับแล้วก็ในอัตราผลตอบแทนที่พอๆกัน
ครับ
นะครับถ้ากองทุนรวมทั่วไปนะครับทำผลตอบแทนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ การที่ hedge fund นะครับสามารถกู้เงินมาลงทุนได้อาจจะทำได้ถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นความแตกต่าง
ทีนี้ความแตกต่างนี้ว่าเนี่ยอาจารย์ฮะกองทุน hedge fund เนี่ยผมทราบมาว่าเขามีกลยุทธ์เยอะมาก มีแบบหลากหลายวิธีเลย อาจารย์พอจะยกตัวอย่างสัก สองสาม กลยุทธ์ให้กับคุณผู้ชมนิดหนึ่งได้ไหมครับ
กลยุทธ์อันหนึ่งที่ hedge fund ชอบใช้มากๆนะครับในปัจจุบันแล้วก็
ครับ
hedge fund ขนาดใหญ่ใช้กันก็คือเรื่องของ macro economy
ครับ
นะครับ macro economy เนี่ยคือเขาจะดูภาวะเศรษฐกิจในแต่ละที่ทั่วโลก
ครับ
ที่ไหนที่มีจุดอ่อนหรือที่ไหนที่มันมีช่องว่าง
ครับ
เขาจะเข้าไปเล่นกับตรงนั้น
ครับ
ผมยกตัวอย่าง ที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือของไทยเรานะครับในปีที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งตอนนั้นเนี่ยกองทุน
ครับ
hedge fund มองว่าค่าเงินบาทเราจะต้องมีการปล่อยลอยตัว
ครับ
ไม่สามารถรักษาระดับ อัตราการเรียกว่าเงินบาทให้คงที่ไว้ได้
ครับ
นะครับดังนั้น hedge fund เนี่ยเข้ามาเก็งกำไรกับตรงนี้
ครับ
คือพร้อมที่จะขายค่าเงินบาทตลอดเวลา
ครับ
นะครับพอเกิดเงินบาทลอยตัวจริงๆนะครับ ตัวค่าเงินที่เขาขายไว้เนี่ยก็ทำกำไรได้มหาศาล
ครับ
และก็เป็นที่มาที่ทำให้เศรษฐกิจเรามีปัญหาในช่วงนั้นอย่างรุนแรง
ครับ
นะครับคือหลายคนก็บอกจริงๆถ้ามันไม่มีช่องว่าง hedge fund ก็จะเข้าไปทำกำไรไม่ได้
ครับ
แต่การที่เกิดช่องว่างต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ hedge fund เข้าไปหากำไรได้ง่าย
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ของกองทุน hedge fund ที่จะไปลงทุนหรือเปล่าครับอาจารย์
คือ ถ้ามองในแง่ของผู้ลงทุนอาจจะใช่
ครับ
นะครับแต่จริงๆ hedge fund จำนวนไม่น้อยนะครับที่ขาดทุนปิดตัวต้องล้มไปก็มีมากเหมือนกัน
ครับอาจารย์ครับ เราจะพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงที่สองของรายการนั้นเราจะมาคุยกันต่อครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความสำเร็จที่มีแบบแผน มีทิศทาง และมุ่งสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างเหนือชั้น เราขอแนะนำ Wealth Formation Academy สถาบันฝึกอบรมด้านการลงทุนในตลาดการเงิน ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดการเงินมากกว่า สิบ ปี คุณจะทำอย่างไร ให้เงินที่หมุนเวียนในตลาดกว่า สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าคุณ หาคำตอบได้ที่ Wealth Formation Academy
ครับกลับมาในช่วงที่สองของรายการนะครับคุณผู้ชมครับเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของกองทุน Hedge Fund ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่อีกมากนะครับก็มีกลยุทธ์ที่หลากหลายนะครับอาจารย์ครับ
ครับเมื่อกี้ผมได้พูดถึงกลยุทธ์ในเชิงของ macro economic ไปนะครับว่า hedge fund เนี่ยจะเข้าไป ดูว่าประเทศไหนที่มันมีความไม่สมบูรณ์ของตลาดคือพูดง่ายๆว่าหาช่องว่างของตลาดและเข้าไปทำกำไรจากการเร่งให้เกิดกระบวนการนั้นเร็วขึ้น
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างอย่างในเรื่องของค่าเงินบาทเราที่โดนโจมตีไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับซึ่งค่าเงินเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ hedge fund เนี่ยชอบเข้าไปเล่นและเข้าไปโจมตีนะครับจนล่าสุดเนี่ยอย่างสวิสฟรัง
ครับ
นะครับก็ต้องประกาศผูกค่าเงินตัวเองกับยูโรเพื่อไม่ให้โดน hedge fund พวกนี้เข้ามาโจมตีได้นะครับสิ่งที่เขาชอบใช้กันก็คือเรื่องของค่าเงิน เรื่องของหุ้น เรื่องของตลาดตราสารหนี้อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ในภาพใหญ่ๆนะครับแต่กลยุทธ์ที่ทำกันเป็นประจำอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมองหาพวกตัวหุ้นหรือพันธบัตรในตลาดที่มันไม่สมดุลนะครับแล้วก็จะเข้าไปทั้งซื้อและขายพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งช่องว่างของตลาดมันจะปิด กลับมานะครับจริงๆตรงนี้เนี่ยกำไรยังได้ไม่เยอะครับแต่มาที่ได้เยอะเนี่ยเพราะว่าเขาใช้เงินตัวเองนิดเดียว แต่ไปกู้เงินคนอื่นมาเยอะๆพอเกิดสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาคาดการไว้มันเกิดขึ้น อันนี้ทำกำไรได้มากนะครับแต่ถ้า hedge fund แบบที่ เล่นในกลยุทธ์แบบเสี่ยงสูงๆนะครับเขาจะเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทที่เราเรียกว่าเป็น distressed security คือเป็นสินทรัพย์ที่มัน กำลังจะหมดสภาพ อย่างเช่นไปซื้อตราสารหนี้ของบริษัทที่กำลังจะล้มละลาย ตอนนี้ราคามันจะถูกมากๆแต่เขาคาดว่ามันมีโอกาสจะพลิกฟื้น ถ้ามันพลิกฟื้นมาได้ ตรงนี้เขาจะทำกำไรได้มหาศาลเลย นะครับอีกแบบหนึ่งซึ่งก็น่าสนใจอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ มีการใช้กันทั้งนักลงทุนรายย่อย แล้วก็กลยุทธ์ของ hedge fund ก็คือประเภท event driven strategy นะครับคือจะมองหาเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งจะอาจจะทำให้ราคาหุ้นมีการกระโดดขึ้นลงอย่างรุนแรง ที่ใช้กันมากก็คือเรื่องของการควบรวมกิจการ ถ้ามีการคาดการไว้ว่าบริษัทนี้มีข่าวจะถูก take over hedge fund จะเข้าไปซื้อหุ้นไว้นะครับเพราะบริษัทถูก take over จริงๆ ราคาหุ้นจะขึ้นกระโดดไป อันนี้เขาก็จะได้เงินมหาศาลทีเดียวนะครับ หรือ บางครั้งการประกาศผลประกอบการของบริษัทใหญ่ ๆ ในสหรัฐ มักจะเกิด สิ่งเซอร์ไพรส์ได้ง่ายนะครับ hedge fund ก็จะเข้าไปเล่นเข้าไปเก็งกับเหตุการณ์ตรงนี้ นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมี hedge fund หลาย ๆ hedge fund นะครับซึ่งไม่ได้ใช้กลยุทธ์เดียว แต่ใช้กลยุทธ์การลงทุนเนี่ยหลากหลายแบบอย่างที่ผมบอกนะครับคือในกองเดียวเนี่ยทำมันแทบทุกแบบเลย พวกนี้เราก็จะเรียกว่าเขาใช้กลยุทธ์แบบ multi strategy นะครับคือมีการลงทุนในรูปแบบที่หลากหลายไปหมด พวกนี้ก็เป็นสิ่งต่างๆที่ hedge fund ทำกันในปัจจุบัน
ครับ ครับอาจารย์ทีนี้ประเด็นที่ผมเห็นหลาย ที่นะครับในเมืองไทยเราเนี่ย ที่เขาพูดกันถึงเรื่องกองทุน hedge fund hedge fund บางที่นี่ก็บอกว่ามีสอนหลักสูตร hedge ฟง hedge fund อะไรเงี้ยคือเท็จจริงแล้วมันเป็นยังไงฮะอาจารย์
คือผมเข้าใจว่านะครับ หลายที่ที่บอกสอนกลยุทธ์การลงทุนใน hedge fund เนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้ future นะครับการใช้ option นะครับ หลังๆอาจจะมีการพูดกันเรื่อง option มากขึ้นนะครับคือการใช้กลยุทธ์การซื้อ call แล้วก็ซื้อ put ในการเก็งกำไรในช่วงสั้นๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ hedge fund ทำนะครับเขาใช้กลยุทธ์การลงทุนเนี่ยหลากหลายรูปแบบแล้วก็ซับซ้อนมากนะครับการซื้อ call กับ put เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของกองทุน แล้วก็ ไม่มีใครใช้เงินจำนวนมากๆกับการเล่นกลยุทธ์แบบนี้เพียงอย่างเดียว
ครับ
นะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยการซื้อออปชันซื้อ call ซื้อ put เล่นเก็งกำไรเนี่ย เป็นการลงทุนที่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยมีโอกาสขาดทุนได้ง่ายมากที่สุดเหมือนกัน
ครับนั่นอาจารย์กำลังหมายความว่าถ้าคนที่ซื้อคอซื้อพุทโดยไม่มีความเข้าใจ หรืออาจจะเห็นเทรนขึ้นก็ซื้อขึ้น เห็นเทรนลงก็ซื้อลง อย่างนี้เขาเรียกแมงเม่าหรือเปล่าอาจารย์
<laughs> ก็เอาเป็นว่า ผมเห็นคนจำนวนไม่น้อยแล้วกันนะครับที่เอากลยุทธ์การลงทุนในหุ้นไปประยุกต์ใช้กับออปชันโดยตรง
ครับ ครับ
คือถ้าเห็นหุ้นขึ้นเห็นหุ้นขึ้นก็ซื้อ call option
ครับ
เห็นหุ้นลงก็ซื้อ put option
ครับ
แบบนี้ มีโอกาสที่จะขาดทุนได้ง่าย
ก็คือแมงเม่าดีๆ
<laughs> ก็ ไม่ค่อยอยากพูดอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าก็จะบอกว่า ออปชันเนี่ยมันมีส่วนที่แตกต่างกับหุ้นซึ่งเราต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับมันไม่ได้
ครับ
ให้ผลตอบแทนตรงไปตรงมาแบบนั้นนะครับแต่จริงๆถ้าคนที่มีความเข้าใจเนี่ยจะสามารถใช้ออปชันทำกำไรได้หลากหลายรูปแบบ
ครับ ครับ
ทั้งในสถานการณ์ที่หุ้นขึ้นหุ้นลงหรือหุ้นเคลื่อนไหวน้อยก็ทำกำไรได้
ครับ
แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องควบคุมความเสี่ยงเป็น
ครับ
นะครับอย่าให้เรียกว่า มองในเชิงของการเก็งกำไรเพียงอย่างเดียว
ครับ
นะครับ
เราจะรู้แต่เพียงแค่ซื้อคอซื้อพุทไม่เพียงพอกับการที่จะลงเข้าไปเล่นในออปชันนะอาจารย์นะ
ใช่ครับคือออปชั่นเอ่อ hedge fund จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ทำแค่นี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเขาใช้กลยุทธ์ที่หลากหลายมากและ hedge fund จำนวนมากเนี่ยอยู่ฝั่งขายมากกว่าฝั่งซื้อด้วยซ้ำ
ครับ ครับอาจารย์ครับ ทีนี้ผมยังเห็นนะครับอาจารย์ฮะที่ได้ยินข่าวได้เห็นสื่อต่างๆ ที่เคยพูดถึง ก็จะมีกองทุน hedge fund บางกองทุนเนี่ย ที่เป็นกองทุนป้องกันความเสี่ยง มีเจ๊งกันไปก็เยอะนะอาจารย์
ความจริงข้อหนึ่งก็คือว่า hedge fund เนี่ย ที่ขาดทุน มีจำนวนเยอะ
ครับ
นะครับเรียกว่าอาจจะเยอะกว่ากองทุนที่กำไรด้วยซ้ำ
ครับ
คือเรียกว่าคนคนถือ hedge fund จริงๆเนี่ย ไม่กำไรเท่ากับคนบริหาร hedge fund หรือผู้จัดการกองทุนมากกว่า
ครับ
นะครับ
ครับ ทีนี้มันมีอย่างนี้อีกอาจารย์ฮะ การกระจายความเสี่ยง บางคนก็บอกว่ามันเป็นกลยุทธ์วิธีการลดความเสี่ยง แต่บางคนก็บอกว่าถ้าเราลงทุนแบบโฟกัสไปเลยเนี่ย ก็ดีกว่า เท็จจริงมันเป็นยังไงฮะ
คือสำหรับ ผมคิดว่านักลงทุนที่ไม่ได้มีความรู้ด้านใดด้านหนึ่งหรือเป็นนักลงทุนมืออาชีพ
ครับ
นะครับบางครั้งเนี่ยการมองสถานการณ์การลงทุนอาจจะไม่สามารถมองได้ครบถ้วนหรือมองได้รอบด้านถ้าเป็นแบบนี้นะครับการกระจายการลงทุน
ครับ
จะช่วยกระจายความเสี่ยงเผื่อบางอย่างที่เรามองไม่เห็น มันผิดทิศผิดทางเราก็จะได้ไม่ขาดทุนเยอะเพราะเรามีการกระจายการลงทุนในหลายๆทาง
ครับ
นะครับแต่ถ้าคนที่จะโฟกัสเนี่ย แปลว่าจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นดีจริงๆ
ครับ
ถึงจะโฟกัสได้เพราะเวลาถ้าโฟกัสถูกมันอาจจะได้ผลตอบแทนเยอะกว่าการที่เราจะกระจายแต่ถ้าโฟกัสผิด
ครับ
นะครับมันก็ขาดทุนได้เยอะมากด้วยเหมือนกัน
แล้วทีนี้อะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญอาจารย์ทำให้กองทุน hedge fund เนี่ยเขาตัดสินใจไปลงทุนในเรื่องนั้นๆ
คือ hedge fund เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นช่องว่างเมื่อไหร่ก็ตามที่มองเห็นโอกาสเขาจะเข้าไปทั้งหมด
ครับ
และปัจจุบันนี้นะครับ hedge fund จำนวนมากเนี่ยถูก back up ด้วยบรรดา ผู้ที่มีเงินมากๆเช่นสถาบันการเงินขนาดใหญ่หรือกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ
ครับ
Sovereign Wealth Fund พวกนี้เนี่ยเป็นแหล่งเงินทุนให้กับ hedge fund เวลา ยิ่งเหมือนกับว่าเวลาที่เขามองเห็นอะไรนิดนึงเขายิ่งกู้เงินมาลงทุนง่ายและไปทำให้มันเกิดเหตุเกิดผล วิ่งออกเข้าออกมาบางคนก็เลย เรียกว่ามันเหมือนกับเป็นพวกกองทุนปีศาจเพราะเข้าไปเก็งกำไรแวบๆแล้วก็หนีออกมาทำให้คนที่ตามไม่ทันเนี่ยขาดทุนได้ง่าย
ครับ ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็คงจะมองเห็น hedge fund ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ สุดท้ายอาจารย์มีอะไรที่จะแนะนำคุณผู้ชมไหมครับ
ครับคือก็ไม่อยากให้ คุณผู้ชมเนี่ยมอง hedge fund ในแง่บวกหรือแง่ร้ายจนเกินไป
ครับ
นะครับคือ hedge fund เนี่ยก็เป็นรูปแบบหนึ่งในการลงทุนที่อาจจะช่วยสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าปกติแต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่ามีความเสี่ยงในระดับที่สูงด้วย
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีใครที่มาชักชวนหรือว่าคิดจะลงทุนใน hedge fund ก็อยากจะให้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมให้มากๆก่อนอย่าเพียงแต่มองดูผลตอบแทนที่จูงใจเพียงอย่างเดียว
ครับ
เพราะไม่มี hedge fund ที่ไหนนะครับที่สามารถทำผลตอบแทนได้เป็นบวกตลอดไป
ครับ
นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับ เราจะพักกันสักครู่ ในช่วงท้ายของรายการ เราจะมาคุยกันในเรื่องของ แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความสำเร็จที่มีแบบแผน มีทิศทาง และมุ่งสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างเหนือชั้น เราขอแนะนำ Wealth Formation Academy สถาบันฝึกอบรมด้านการลงทุนในตลาดการเงิน ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดการเงินมากกว่า สิบ ปี คุณจะทำอย่างไร ให้เงินที่หมุนเวียนในตลาดกว่า สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าคุณ หาคำตอบได้ที่ Wealth Formation Academy
ครับคุณผู้ชมครับ กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่อง อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ นะครับ แท้จริงแล้วการลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ นั้นเหมาะกับใครและกลุ่มไหนครับอาจารย์ครับ
คือสำหรับทุกคนที่มีภาระทางภาษีและต้องการที่จะใช้สิทธินั้น
ครับ
นะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ กับ แอล ที เอฟ ก็จะเหมาะกับทุกคน
ครับ
นะครับ
และทีนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ นั้นเขามีนโยบายในการลงทุนอย่างไรครับอาจารย์
คือมันมีข้อแตกต่างระหว่างทั้งสองกองทุนนี้นะครับว่าการที่เราจะเลือกจะลงทุนใน แอล ที เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ
ครับ
นะครับคือบางคนถ้ามีเงินมากพอเนี่ย อาจจะซื้อทั้งสองอย่างเลยก็ได้
ครับ
ข้อแตกต่างของมันก็คือนะครับสำหรับ แอล ที เอฟ ถ้าเราต้องการจะลดหย่อนภาษีในปีไหน
ครับ
เราซื้อในปีนั้น
ครับ
นะครับสมมุติปีนี้เรารู้สึกภาระภาษีเราเยอะเยอะกว่าปีอื่นๆเราอยากจะลดภาษีมากหน่อยเราก็ไปซื้อ
ครับ
แอล ที เอฟ
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าปีหน้าภาระภาษีเราไม่เยอะเราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้คือซื้อเฉพาะปีที่มีภาระเยอะๆและอยากจะใช้ลดภาษีแต่ถ้าเป็น
ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ อันนี้จะเป็นการเก็บเงินเพื่อลดหย่อนภาษีในระยะยาวแล้วจุดประสงค์ก็จะเพื่อเก็บเงินในระยะยาวนะครับดังนั้นการลงทุนก็จะต้องลงทุนอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ ครับ
นะครับลงทุนไปทุกปีทุกปีนะครับจนถึงอายุประมาณ ห้าสิบห้า
ครับ
ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะเริ่มขายกองทุนออกมาได้
อันนี้เป็นเรื่องของ อาร์ เอ็ม เอฟ กับ แอล ที เอฟ แล้วในส่วนกองทุนรวมทั่วๆไป ครับมีความแตกต่างจาก อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ยังไงครับอาจารย์
คือถ้าจะเปรียบเทียบนะครับว่าเราจะเลือกกองทุนรวมทั่วไป
ครับ
แอล ที เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับอย่าง แอล ที เอฟ เนี่ยก็คือจะเน้นการลงทุนในหุ้น คือข้อกำหนดของเขาบอกเลยว่าต้องลงทุนในหุ้นอย่างน้อย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
โดยเฉลี่ยในรอบปีนะครับดังนั้นความเสี่ยงของมันก็จะอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงเพราะเน้นในหุ้นเป็นหลัก แต่ถ้าเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ก็จะมีความหลากหลายคือจะเลือกเสี่ยงต่ำๆก็ได้นะครับเช่นพวกตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลหรือเสี่ยงสูงลงทุนในหุ้นลงทุนในทองคำ
ครับ ครับ
หรือกองทุนผสมก็ทำได้เหมือนกัน
ครับ
แต่ข้อแตกต่างที่สำคัญคือ แอล ที เอฟ จะสามารถจ่ายปันผลระหว่างทางได้
ครับ
นะครับเรามีโอกาสได้รับเงินสดคืนระหว่างทาง
ครับ
ส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ จะไม่มีการจ่ายปันผลจน วันที่กองทุนเราขายกองทุนออกมา
ครับ
นะครับก็อันนี้ครับเป็นข้อที่แตกต่างจากกองทุนทั่วไปเพราะกองทุนทั่วๆไปเนี่ยถ้าใครชอบนโยบายแบบไหนก็สามารถเลือกลงทุนตามนั้นได้เลย
อาจารย์ครับแล้วเงื่อนไขในการลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ กับ แอล ที เอฟ เนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
ถ้างั้นผมขอเริ่มที่ตัว อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อน
ครับ
นะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมีเงื่อนไขในการลงทุนที่เราต้องทำอยู่ทั้งหมด สี่ ประการ
ครับ
ถ้าผิดข้อใดข้อหนึ่ง
ครับ
นะครับจะ เรียกว่าสิทธิภาษีที่ได้รับจะต้องคืนและบางครั้งอาจจะมีบทลงโทษเพิ่มเติมด้วย
ครับ
นะครับเงื่อนไขของ อาร์ เอ็ม เอฟ สี่ ข้อก็คือ หนึ่ง ห้ามระงับการซื้อหน่วยลงทุนเนี่ยนานเกินกว่า หนึ่ง ปีติดต่อกัน
ครับ
คือเราสามารถซื้อปีเว้นปีเว้นปีเว้นปีไปเรื่อยๆได้แต่ห้ามเว้นเกินกว่านั้นนะครับ
ครับ
อันที่สอง ลงทุนขั้นต่ำต้องลงทุนไม่น้อยกว่าปีละ ห้าพัน บาท
ครับ
หรือไม่น้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
ครับ
นะครับเอาตัวที่ต่ำกว่านะครับถ้าผิดเงื่อนไขก็คือคนที่ลงทุนน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าพัน บาทนะครับอันที่สามคือ ผู้ถือซื้อหน่วยลงทุนเนี่ยต้องถือจนอายุครบ ห้าสิบห้า ปี
ครับ
ถึงจะมีสิทธิ์ขายกองทุนได้และสี่ ต้องมีการลงทุนมาแล้วอย่างน้อย ห้า ปีด้วย
ครับ
นะครับก็จะมีเงื่อนไขที่ผูกติดกันอยู่ สี่ ตัวนะครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่ประการหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือถ้า ผู้ที่ลงทุนเสียชีวิตหรือทุพพลภาพก็จะได้รับยกเว้นเงื่อนไขตามนี้
ครับ ครับ
นะครับไม่โดนปรับ ส่วนบทปรับของ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับเขามีด้วยกันสองรูปแบบ คือ หนึ่ง ถ้าลงทุนน้อยกว่า ห้า ปีและผิดเงื่อนไขข้ออื่นๆนะครับคือเราจะต้องคืนภาษีย้อนหลัง
ครับ
ห้า ปี
ครับ
นะครับรวมทั้งกำไรที่ได้จากการขายกองทุนเนี่ยต้องนำไปรวมกับรายได้ คือฐานภาษีเราก็จะสูงขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นกรณีผิดเงื่อนไขข้อแรกนะครับ
ครับ
ส่วนผิดเงื่อนไขแบบที่สองคือลงทุนตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไป
ครับ
นะครับและผิดเงื่อนไขข้ออื่นๆอันนี้จะแค่เสียภาษี คืนภาษีนะครับห้าปีย้อนหลังในปีถัดไป
ที่อาจารย์พูดมานั้นเป็นกรณีผิดเงื่อนไขของ อาร์ เอ็ม เอฟ แต่ในกรณีผิดเงื่อนไขของ แอล ที เอฟ ล่ะครับ
แอล ที เอฟ เนี่ยเงื่อนไขของเขาง่ายๆข้อเดียวนะครับคือขายหน่วยลงทุนคืนก่อนที่จะ ครบ ห้า ปีปฏิทิน
ครับ
นะครับแต่ แอล ที เอฟ เนี่ยเงื่อนไขข้อเดียวตรงนี้คือถ้าเราขายกองทุนเร็วกว่านั้นเนี่ยบทลงโทษเขาจะค่อนข้างรุนแรงคือต้องคืนภาษีย้อนหลัง
ครับ
นะครับจ่ายเงินเพิ่ม
ครับ
หนึ่งเดือนละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของภาษีที่ต้องเสีย และรายได้ส่วนต่างกำไรที่ได้เนี่ย
ครับ
ต้องนำไปบวกกับรายได้ ในปีที่เสียภาษีด้วยนะครับดังนั้นฐานรายได้ก็จะสูงขึ้นของ แอล ที เอฟ ก็จะเงื่อนไขหนักหน่อย
ครับที่อาจารย์พูดมานี้การลงทุนใน แอล ที เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ นั้นแท้จริงหวังผลทางภาษีอย่างเดียวเลยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันสำหรับผู้ลงทุนหลายๆคนอาจจะมองอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วมันได้กับตัวเราเองนะครับเพราะการลงทุนพวกนี้ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการเก็บออม
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาร์ เอ็ม เอฟ ซึ่งเป็นการเก็บเงินเพื่อการเกษียณในระยะยาวนะครับก็จะช่วยผ่อนภาระการเก็บเงินเองของเราทั้ง ในปัจจุบันนะครับรวมถึงเรียกว่ารัฐบาลก็ยินดีให้สิทธิ์ตรงนี้กับเราเพื่อที่จะลดภาระของรัฐบาลในอนาคตด้วย
ครับครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือการลงทุนใน แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ คุณผู้ชมก็คงจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับอาจารย์มีอะไรที่จะแนะนำกับคุณผู้ชมเพิ่มไหมครับ
สุดท้ายนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่ถึงสองเดือนแล้วนะครับก่อนที่จะสิ้นปีสำหรับใครที่ต้องการจะ
ครับ
ซื้อกองทุนพวกนี้เพื่อลดภาษีเนี่ยผมก็คิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับ ทยอยซื้อแล้วกัน
ครับ
อย่าไปซื้อทีเดียววันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ธันวานะครับ ช่วงนั้นรับรองว่าจะคุณจะยุ่งมาก
ครับ
นะครับ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือสาระดีๆจากรายการกุญแจสู่โลกการเงิน ผมหริตและอาจารย์ธนพัฒน์วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ